สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายๆปลายปีแล้วนะครับ เราใกล้จะได้ข้อสรุปแล้วสำหรับ 10 อันดับหนังทำเงินในปี 2023 ครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณพิพัฒน์ครับโดเนทมา 20 บาท คุณนพดล 25 บาท คุณสกริยา 20 บาท คุณพีรวิทย์ 20 บาท คุณขจรศักดิ์ 23 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท และคุณกมลธร 20 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 18 ธันวาคม 2023 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง All Fun and Games ปลุกเกมนรก เป็นภาพยนตร์อินดี้แนว horror ครับ เรื่องราวของปีศาจร้ายที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากมีดโบราณ เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราไปเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมนะครับ แต่ว่าต่างประเทศฉายมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนแล้วครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างแล้วก็ทำเงินไปเพียงแค่ 600,000 เหรียญเท่านั้นเองครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Wonka ภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Warner Brothers ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายสุดฮิต โดย Wonka เนี่ยเพิ่งเข้าฉายในอเมริกาสัปดาห์นี้นะครับแต่ว่าเปิดตัวใน UK ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมแล้วครับ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป 125 ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 151.4 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณสัก 250 ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุน ก็ดูแล้วก็ยังคงอยู่ในเส้นทางครับยังพอมีลุ้นครับ ขอแนะนำโปร YouTube Premium ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 29 บาทจาก 209 บาท สามารถใช้งานได้ถึง 3 แอป ไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium YouTube Music และเรายังแถม VIU Premium ให้อีกด้วย ใช้อีเมลของตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดพร้อมกันได้อีกด้วยสำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้บริการที่เราได้เรามีกิจกรรมดีๆให้ร่วมสนุกกันทุกเดือน ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรากันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Boy and the Heron เด็กชายกับนกกระสาเรื่องนี้เป็นแอนิเมชันแนวผจญภัยแฟนตาซีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะเข้าฉายบ้านเราวันที่ 11 มกราคมนี้ครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นฉายมาตั้งแต่วันที่ 14 กรกฎาคมแล้วครับปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 109.8 ล้านเหรียญเรื่องนี้เป็นแอนิเมชัน 2D ครับรับผลิตในประเทศญี่ปุ่นงบประมาณน่าจะใช้ไปไม่เยอะครับดังนั้นผมขอเดาว่าเรื่องนี้น่าจะได้กำไรไปแล้วล่ะครับ ไปดูฝั่งบอลิวูดกันบ้างครับกับภาพยนตร์เรื่อง Animal ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากประเทศอินเดียเรื่องราวความรักความขัดแย้งระหว่างพ่อลูกโดย Animal เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมใช้ทุนสร้างไป 12 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้ว 98.4 ล้านเหรียญเรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับแล้วก็ในโรงภาพยนตร์บ้านเราก็ยังมีให้ชมครับ มาดูทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างครับกับ Godzilla Minus One การกลับมาอีกครั้งของ Godzilla ในแบบฉบับของโตโฮครับซึ่งน่าเสียดายว่าเรื่องนี้ไม่มีฉายในไทยนะครับก็ไม่ใช่แค่ไทยนะครับรู้สึกว่าทางฝั่งเอเชียเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าฉายเลยครับเข้าฉายแต่ทางอเมริกาฮะอเมริกาฉายไปเมื่อวันที่1ธันวาแต่ในญี่ปุ่นเนี่ยฉายมาตั้งแต่วันที่3พฤศจิกายนแล้วครับเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่15ล้านเหรียญเท่านั้นครับปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น64ล้านเหรียญก็ได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับเรื่องนี้ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Shift ภาพยนตร์แนว thriller ที่สร้างขึ้นจากนิยายวิทยาศาสตร์ผลงานจากค่าย Angel Studio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไป 6.4 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 10.6 ล้านเหรียญ The Shift เนี่ยใช้ทุนสร้างไปน้อยมากครับ แต่เข้าฉายมา 3 สัปดาห์แล้ว หนังก็ยังไม่สามารถคุ้มทุนได้ครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับ จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะครับกับ Silent Night ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Lionsgate ครับผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของจอห์นวู โดย Silent Night เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 8.6 ล้านเหรียญ ส่วนเรื่องนี้จะเข้าฉายบ้านเราสัปดาห์นี้แล้วนะครับกับ Renaissance A Film by Beyonce หลังจากที่ Taylor Swift ประสบความสำเร็จมากๆกับการทำคอนเสิร์ตฟิล์มนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตาของเธอบ้างครับกับ Beyonce ซึ่งบันทึกภาพการแสดงสดในครั้งนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมแล้วครับ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ แล้วก็ทำรายได้ไปแล้ว 38.4 ล้านเหรียญครับ ก็สัปดาห์นี้แฟนๆ Beyonce ในบ้านเราก็ไปเป็นกำลังใจให้เธอหน่อยกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ารายได้เนี่ยค่อนข้างห่างจาก Taylor Swift อยู่พอสมควรเลยครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานคุณภาพครับกับ Napoleon ภาพยนตร์แนวแอคชั่นดราม่าเล่าเรื่องราวการทำสงครามของจักรพรรดิ Napoleon ครับ ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของวาคินฟินิกซ์โดย Napoleon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนครับ ใช้ทุนสร้างไป 130-200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 188.4 ล้านเหรียญครับเรื่องนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษของทาง Apple TV ที่ทำร่วมกับ Sony นะครับซึ่งถ้าดูเฉพาะรายได้ในโรงภาพยนตร์เนี่ยก็ยังถือว่าขาดทุนอยู่ค่อนข้างเยอะครับ แต่ถ้าคิดกลับกันเนี่ยถ้า Apple TV สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วลงทางสตรีมมิ่งเลยเนี่ยรายได้ในโรงภาพยนตร์ก็เท่ากับศูนย์อยู่ดีครับในขณะที่ยังต้องใช้ทุนสร้างเท่าเดิมครับนี่อาจจะเป็นการลองการตลาดแบบใหม่ของทาง Apple TV ดูแหละครับแต่เท่าที่มองเนี่ยเขาจะเน้นไปทางหนังคุณภาพนะฮะ Apple TV อาจจะโฟกัสไปที่รางวัลจากเวทีใหญ่ๆหรือเปล่าครับเพราะอีกเรื่องหนึ่งก็อีรอบเดียวกันครับ Killer of the Flower Moon ของ Martin Scorsese รายได้ในโรงภาพยนตร์ก็ถือว่าขาดทุนเยอะเช่นเดียวกันครับแต่ว่าคุณภาพหนังเนี่ยเยี่ยมยอดมากๆครับก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับว่าสุดท้ายและผลงานจาก Apple TV ที่สร้างสรรค์มาในปีนี้เนี่ยจะคว้ารางวัลอะไรได้บ้างครับ มาดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Wish พรมหัศจรรย์แอนิเมชันแนว musical แฟนตาซีจากค่ายดิสนีย์ครับผลงานการกำกับของคุณฝนวีรสุนทรผู้กำกับหญิงชาวไทยโดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป 175-200 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 126.1 ล้านเหรียญเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับต้องทำให้ได้อย่างน้อยนู่นเลยฮะ400 ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนสัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้อีกประมาณ 21 ล้านเหรียญครับก็ยังถือว่าอาการหนักอยู่นะฮะเรื่องนี้ มาดูอีกหนึ่งแอนิเมชันครับกับ Trolls Band Together แอนิเมชันแนว comedy musical ผลงานจากค่าย DreamWorks และ Universal Pictures โดย Troll ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป 95 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 183.1 ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็เกือบจะคุ้มทุนแล้วนะครับก็ยังดีฮะขอให้ได้กำไรสักนิดนึงก็ยังดีฮะเพราะว่าภาคที่แล้วเนี่ยขาดทุนเยอะเลยเพราะฉายช่วงโควิดครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Thanksgiving คืนเดือดเชือดขาช็อปเรื่องนี้ก็ยังมีฉายอยู่ในบ้านเรานะครับเป็นผลงานแนว Horror Thriller จากค่าย Sony Picture เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องแห่งเมืองพลีมัธครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 15 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 45.5 ล้านเหรียญก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปแล้วครับเรื่องนี้ แต่เรื่องนี้นะสิครับต้องถอนหายใจกันยาวๆเลยทีเดียวกับ The Marvels ภาพยนตร์แนวแอคชั่นแฟนตาซีผลงานเรื่องล่าสุดจากค่าย Marvel Studio โดย The Marvels เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนใช้ทุนสร้างไป 274.8 ล้านเหรียญแต่ได้รับเงินสนับสนุนจาก UK มา 55 ล้านเหรียญครับจึงทำให้ทุนสร้างลดเหลือเพียง 219.8 ล้านเหรียญซึ่งปัจจุบันก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 103.2 ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ 400 กว่าล้านเหรียญนู่นครับถึงจะคุ้มทุน แต่สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มได้เพียงแค่ 4 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ก็น่าจะเป็นไปตามคาดนะครับ The Marvel น่าจะกลายเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้น้อยที่สุดของ MCU ครับ ซึ่งล่าสุดบ๊อบไอเกอร์ CEO ของทางดิสนีย์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของภาพยนตร์เรื่อง The Marvel นี้นะครับ เขามองว่าที่ The Marvel ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นเพราะว่าหนังถ่ายทำในช่วงโควิดครับทำให้หนังถ่ายทำในเงื่อนไขที่มีอุปสรรคเยอะกว่าปกติครับ งบประมาณก็บานปลายและก็หนังออกมาไม่สมบูรณ์เท่าที่ควร แต่แฟนๆส่วนหนึ่งก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ woke ครับ woke ก็คือการที่หนังพยายามที่จะสอดแทรกเรื่องของสิทธิสตรี เรื่องของความเสมอภาคทั้งเรื่องสีผิวอะไรประมาณนี้มากเกินไปครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ The Marvel ครับ หลังๆงานของดิสนีย์เป็นอย่างนี้เยอะมากครับ ตัวละครที่ควรจะเป็นผิวขาวก็กลับกลายไปเป็นผิวสี ตัวละครที่สมควรจะเป็นผู้ชายกลับกลายไปเป็นผู้หญิงอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งกระแสการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของ woke เนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆครับ ตอนนี้ก็ต้องคอยดูนะครับว่าทางดิสนีย์จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ The Hunger Games: The Ballad of Songbird and Snakes ภาพยนตร์ prequel จากจักรวาล The Hunger Games ครับ ที่จะย้อนกลับไปเล่าเรื่องราว 64 ปีก่อน ที่จะเกิดเรื่องราวใน The Hunger Games ภาคแรก โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 289.6 ล้านเหรียญ ก็เป็น Hunger Games อีกหนึ่งภาคที่ได้กำไรหายห่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เข้าฉายใหม่เรื่องนี้ครับกับอาถรรพ์ฮันนี่ราชินีหมอลำ เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่เข้าฉายเฉพาะบางโรงภาพยนตร์ทางภาคอีสานเท่านั้นครับ ซึ่งเรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 30,000 บาทครับ ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาพยนตร์แนว horror ที่สร้างขึ้นจากเรื่องเล่าสุดสยองขวัญจากเว็บไซต์พันทิปและรายการ The Ghost Radio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 25 ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 478 ล้านบาทครับ ภาพยนตร์เรื่อง 4 Kings 2 ภาคต่อเรื่องราวของเด็กอาชีวะยุค 90 ผลงานจากค่ายเนรมิตหนังฟิล์มที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 15-20 ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 180 ล้านบาท เท่ากับว่าปัจจุบัน 4 Kings 2 สามารถทำรายได้แซงสถิติรายได้เดิมที่ภาคแรกทำไป 170 ล้านบาทได้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะทะลุ 200 ล้านบาทได้เร็วๆนี้เลยครับ ส่วนภาพยนตร์ไทยเรื่องอื่นๆในสัปดาห์นี้รายได้ไม่ขยับแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 18 ธันวาคม 2023 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง